มาถึงรถไฟ ของสปปลาวแล้วนะจ๊ะ รถไฟที่เพิ่นออกทีวีดังๆที่ว่า ด่วนไว ราคาถูก ลาวจีน สวยมากตอนนี้เราจะไปหลวงพระบางนะคะทุกคน เราจะไปหาซื้อตั๋วอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเปิดค่ะ ให้เพิ่นไปถามซื้อตั๋วก่อน เขามากินข้าว เขามากินข้าวอยู่นี่ถ่ายรถไฟรถไฟออกตอนบ่ายสามโมงพุ่นน่ะ นั่งจนก้นแปรเลยแหละพุ่นแหละ แต่ตอนนี้กินข้าวก็หิวข้าว เขานั่งฝั่งนี้ เดี๋ยว
โอ้งามเนาะ
เปิดหรือยังคะ เปิดแล้ว มันเปิดแล้ว พอกันนั่งท่าแซ่บก่อน มาผู้สาว หิวข้าวผู้สาวเอาเมนูมาให้นะ ผู้สาวน้ำหนัก เอ๊ะมันรอกินข้าวอยู่นะจ๊ะตอนนี้ รอกินข้าวรถ ถ้ารอกินข้าวเสร็จแล้วก็รถไฟมันขึ้นมันมันมา บ่ายสามโมง จองตั๋วไว้แล้ว มากินข้าวทากับน้องสาวสองคน งามปะจ๊ะ สั่งไปแล้วกับข้าวอีกประมาณแปดชั่วโมงจะได้กินคิดว่า คนหลาย คนเต็มเลย
ปลางามเนาะ
คนเต็ม เออเอาไว้ซ้ำนี่แหละคลิปเนี้ยถ่ายกินข้าวกันเดี๋ยวอาหารมากัน หิวข้าว ต้องกินแล้วนะจ๊ะกับข้าว
กินกับไปนั่งกินอยู่ห้างรถกันเลย
กินทานรถ นั่งรถไฟ
ข้างนอกมันเด้
อืม
บ่ทางคนมา
พร้อมกินหรือยัง
พร้อมแล้ว กินข้าวกับหยัง เอื้อยคนงาม
ตำบักหุ่ง
เป็นตาแซ่บเนาะ
ปลา ค่ะดูข้าง ดูข้างคนมาดูข้างหมู
ติ
อืมอืม หิวข้าวเดี๋ยวเอาไปกินข้าวเปียกอีก
นะค่อยๆดึงแหน่
ค่ะ
เขาเอิ้นปลาหยังเนี่ย
ปลาลาพิษ
ติ
อร่อยเอาเท่านี้แหละหิวข้าวข้างในแล้วนะจ๊ะ รอคิวยาวเหยียดเลยรอขึ้นรถไฟ ข้างในจะใหญ่มาก คนเยอะมาก วันนี้มีสองเที่ยว รถไฟแล้วนะจ๊ะ รอขึ้นละ บาย เบ ตอนนี้เราก็ลากกระเป๋าไปแล้วนะจ๊ะ อ่าเบขึ้นก่อนแล้ว ตอนนี้ขึ้นรถไฟแล้วนะจ๊ะ
Smoking is strictly prohibited in all the areas on the train,
ไม่มีคนเงียบ
including the toilet.
เดี๋ยวรถไฟก็ออก
Dangerous items are strictly forbidden to be carried on board.
ตอนนี้ ถึงข้างในแล้วเอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Please observe.